ค่ะสวัสดีค่ะก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามใน IG ของเรากันนั่นเอง โดยสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองผ่านเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่มีการใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถดูคลิปนี้นะคะ แล้วกดทำตามกันได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรามา search คำว่า KM Social กันนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็มากรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันได้ที่ปุ่มสีแดงกันเลยนะคะ และเมื่อสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้กันมาเลยค่ะ ค่ะมาเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social นั่นเองนะคะ ที่วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆให้ใช้บริการตามกันนั่นเอง และในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และวันนี้นะคะก็ให้คลิกไปที่ IG ของเรากันได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการกันเลย ในส่วนบริการนะคะ ก็มีบริการหลากหลายมากมายให้เราได้เลือกใช้กันนั่นเองนะคะ ก็จะมี rate ราคาการรับประกันแล้วก็ความเร็วต่างๆ แจ้งเราไว้นั่นเอง และในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ไปที่หน้า IG ของเรากัน เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเลือกโปรไฟล์ที่ต้องการได้แล้ว ก็ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นำลิงก์มาใส่ที่ช่องลิงก์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ อย่างวันนี้เราเพิ่มไปที่ 100 คนนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยก็อยู่ที่ 7 นาที ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อยู่ประมาณ 12 บาทเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการกดสั่งซื้อกันไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็ให้คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้ และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะรอดำเนินการอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนนี้ก็จะมีค่าบริการบริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ส่วนหมายเลขตรงนี้นะคะ ก็เป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้าใช้งานนะคะ หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้กดมาเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาที่เมนูเติมเงินนะคะ ก็จะมี 4 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet Cryptocurrency นะคะ แล้วก็ช่องทางใหม่ของเราซองอั่งเปา Wallet นั่นเองนะคะ ก็สามารถคลิกอ่านวิธีการใช้งาน แล้วก็ทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์ แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันได้ที่ปุ่มด้านข้างกันเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตั๋วกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อแอดมินโดยตรงนะคะ ก็ให้คลิกไปที่ LINE แอดด้านบนกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงกันเลย และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์นะคะ และต้องการแบ่งปัน เว็บไซต์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็ให้คลิกเข้าไปแนะนำเพื่อนกันได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดคัดลอกลิงก์และส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราจะยังได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% ด้วยกันนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะสำหรับใครที่เข้าใช้งานนะคะ และมียอดสะสมครบ 500 บาท ก็จะได้สิทธิในการดูซีรีส์จีนฟรีกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขของทางเว็บไซต์นะคะ ก็คลิกมาดูซีรีส์หนังจีนกันฟรีได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็กลับไปที่หน้า IG ของเรากัน เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการรีหน้าจอไปหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดผู้ติดตามกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากยอดขึ้นเกินก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทางเว็บไซต์ก็ใจดี แถมให้เราอยู่เป็นประจำนั่นเอง และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ มาสมัครทดลองใช้งานกันได้นะคะ วันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ